เรียกได้ว่า buddy ของผมเป็น item ที่สามารถใส่เป็น buddy ได้
ของผมก็เป็นเวทมนต์ที่ใส่เป็นบัดดี้ได้เหมือนกัน
โอเคครับผมคุณดูได้ไหมครับเนี่ย
ดูไม่ได้ครับ
ผมให้ผู้ชมดูก่อนแล้วกัน
งั้นผมหลับตาครับ
ในตามนี้ครับ โอเคครับ
ผมไม่ทำอะไรครับผมขอจบ turn
ประกาศจบ turn แล้วสินะ
ใช่แล้ว
ถึงเวลาแล้วไปเลยครับ Biome Lab Dungeon ครับผม
Biolab Dungeon
หนึ่งครั้งต่อ turn ครับ Ability Name ครับ เก็บมือใต้กองหนึ่งใบครับ เลือกการ์ดหนึ่งใบห้ามคงอยู่บนสนามครับผม นี่แน่ผมขอเลือกครับ
ห้ามคงอยู่
ห้ามอยู่บนสนามเลยครับผม
โอกาสไม่ได้
ใช่ครับผม
ชินบัดดี้ไฟท์ดวลการ์ด
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดวลการ์ดกันอยู่กับผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์แฮม
โดยผมจะใช้ของจากชุด PBT01
ส่วนผมคือ SBT07
ผมยังไม่บอกหรอกนะว่าคืออะไร
ผมก็ไม่บอกกัน
เรามาเริ่มจากการทอยลูกเต๋าก่อน
ได้เลย
ทอยเลย 6
ผมขอทอยมั่งฮึ6เหมือนกัน
เฮ้อเก่งเกิน 3
2
โอเคครับ ผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
โอเค
เรามาแลกกันสับกองการ์ดกันเถอะ
ยิบ
มาว่าโอ้โหกองคุณใหญ่มากเลยครับเนี่ย
ชิป
เรามาเริ่มกันเลย มา ผมจั่วการ์ด6ใบ คุณจั่วกี่ใบ
6ใบครับ
โอเคครับ
3
การ์ด2 เกต
2 7
ได้เลยครับผม ถ้าพร้อมแล้วเรามา Let the Flag
Raise the flag
แล็กนาล็อกครับผม
ผม แมจิคเวิลด์
buddy ของผมซัมมอนเนอร์
บัดดี้ของผมปราสาทลอยฟ้าแห่งกองโจรมายาดาโกเลอบาโมริส
เรียกได้ว่า buddy ของผมเป็น item ที่สามารถใส่เป็น buddy ได้
ของผมก็เป็นเวทมนต์ที่ใส่เป็นบัดดี้ได้เหมือนกัน
โอเคครับ ผมเริ่มก่อนจั่วการ์ด1ใบครับ แล้วก็ชาร์จครับผม and draw ครับ แล้วก็เปิดกันด้วยที่ใบนี้ครับผม Incubus ครับ เก็บ2เลือดครับเหลือ8ครับผม search ครับ2ใบครับผม ที่เป็น character class นะครับผม แล้วก็ item รวมกันไม่เกิน2ใบครับ แมวผมอยู่ไหน นี่ฮะ เจอแล้วซัมมอนเนอร์ครับ search ขึ้นมือ แล้วก็ถ้าเรายังไม่ได้สวมใส่ item นะครับผม เราจะสวมใส่ item ฟรีโดยไม่ต้องจ่าย equip cost นะครับผม
ไม่ต้องจ่ายคีย์คลิปคอร์สเลย
ตามนี้ครับ ใช่ครับผม แล้วก็ buddy equip ครับผม heal 1 life ครับ เป็น9 เป็น9แล้ว แล้วก็เซตต่อครับผม เมืองมอล็อกครับ เมื่อเซตครับผม ตัวเองเป็น RO card ครับผม ได้ฮิว1จุด1ครับ เป็น 10
โอเคครับ
แล้วก็ไล่ครับผม Explosion ครับผม ชาร์จ1 gauge heal 1 life จั่วการ์ด1ใบครับ เป็น 11 เมื่อผมไล่เวทเสร็จมีอะไรไหมครับ
มีครับ ด้วย skill ของ buddy ผมเลอบาโมริสครับ เมื่อเวทมนต์ที่คู่แข่งร่ายจากบนมือถูกนำลงช่อง drop ให้นำการ์ดนั้นไปวางคว่ำหน้าบนสนาม คู่แข่งในโซนเวทมนต์ถือเป็นสมบัติเวทมนต์แทน
อยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้เลย
โอ้ความหน้า
จะได้เห็น
เดี๋ยวผมไปแล้วฮะ1ใบ แล้วก็ โดนไล่เวท โดน เอาเวทไป Treasure Zone หมดเลย ไล่ครับ พิทแมนครับ เปิด4
โอเคครับ
1 2 3 4 มีใบเดียวนะ ที่เหลือเข้าช่อง gauge ครับ อันนี้ไล่เสร็จ
ได้สมบัติเวทมนต์
ในโซนสมบัติครับผม แต่ผมต้องฟาร์ม ผมเลยต้องทำ และผมใช้ครับ เมกาครับผม ทิ้งการนี้จากมือครับผม แล้วก็เอาหลุมไม่เกิน2ใบเข้าช่อง gauge ครับผม ไม่เอาเข้าเลยครับ
โอเค
แล้วก็ได้จั่ว1ใบครับผม แล้วก็ถ้าเราสวมใส่ item อยู่นะครับผมที่เป็นคลาสนะฮะ เราจะได้จั่วการ์ดเพิ่มอีก1ใบครับผม จั่วอีก1ครับ แล้วก็สามารถเอานำการ์ดใบนี้เข้า soul ได้ครับ เอาเข้า soul ครับ แล้วก็เมื่อเข้า soul ครับผมจะไม่ถูกถอด soul
โอเค
แล้วก็ต่อด้วยครับผม ซุงอี้ครับ1 gauge ครับผม จั่วการ์ด2ใบ แล้วก็ ถ้าเราสวมใส่คลาสที่มี soul อยู่ครับผม เราจะได้คิว2ครับ
มีโซแล้ว
ใช่ครับ เป็น 13 จั่วการ์ด1ใบ เป็นจั่ว3 คุ้มๆครับ อันนี้เข้า Treasure Zone ฮะ
มี3ใบแล้ว
เดี๋ยวครับผม แล้วก็ ลง ฮาเดสครับ ลงครับ เปิด3ครับผม หยิบการ์ด1ใบครับ ฮะ ผมได้แล้ว ผมเลือก ผมไม่ต้องโชว์ครับ ผมหยิบไปนี่
โอเค
เอาไป8 gauge ครับ ขึ้นมือ
ใบอะไรกันนะ
ไม่บอกหรอก แล้วก็ลงครับ1 gauge ครับผม เอาหลุม1ใบครับผม เข้า soul นี่จ่ายเป็นไบโอแลบโชว์เลยฮะ เอาแบบนี้แล้วกัน เอาเวท ยึบ ผมครบแล้ว battle กันเลยครับ
โอเค
โจมตีครับผม ทุกคน2คีย์หมดเลย2คีย์ครับ ช่องกลาง
เข้าครับ เหลือ8
โอเค ผม ผ่าน turn ครับ หมดแล้วครับ
โอเค draw charge and draw ผมขอติดตั้งเบสเซตครับ My Sunny Venus
ครับผม
แล้วก็ไล่เวทมนต์เรือบาโมริสครับ
ทำอะไรได้ครับเนี่ย
การนี้บอกว่าหาก buddy ของเราเป็นเวทมนต์นำใบบนสุดของกองคู่แข่งไม่เกิน4ใบ วางบนสมบัติเวทมนต์ครับ
โอ้
4ใบ
ผมโดนดูด4ใบไป4ใบของผมมีตามนี้ครับ คุณดูได้ไหมครับเนี่ย
ดูไม่ได้ครับ
ผมให้ผู้ชมดูก่อนแล้วกัน มีตามนี้ครับ
งั้นผมหลับตาครับหลับตาไว้
โอเคครับ 4ใบครับ
แล้วก็ skill ของ My Funny V9 ครับ ถ้าเกิดมีสมบัติเวทมนต์เพิ่ม ได้ชาร์จ
โอ้
ได้จัว
แต่ละหนึ่งครั้งสินะ
ใช่ครับเกิดละหนึ่งครั้ง
โอเคครับ
ผมขอ call ครับ โจรมายาผู้ไวดุจประหลอดแฟมโทมาเรียลุกแมน เมื่อลงมาถ้ามีจอมโจรมายาดาโกใบอื่นชาร์จ2จัวหนึ่งถ้ามีสมบัติเวทมนต์2ใบขึ้นไปจัวอีกหนึ่ง
ได้เลยครับ
แล้วผมขอได้การ์ดใบนี้ครับ No Pain No Gain
ครับผม
จ่าย2 gauge
ครับ
จั่วการ์ด2ใบ
โอเค
แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ ขอทิ้ง item ครับ
ฮะ ถึง item
แล้วผมขอได้ใบนี้ครับ
โอเคครับ
การบรรยายของเซฟิรอส
ครับผม
top deck 2ใบ1ใบขึ้นมือ
ได้ครับ
1ใบไป gauge
ครับผม
ผมขอติดตั้ง item ครับ
ครับ
เชโซบีเทิล
ครับผม
จ่าย1 gauge 1 เลือดเหลือ7
ครับ ครับ
แล้วผมขอลงโจรมายาสุดอลังการวินแฮร์รี่จ่าย1 gauge
ได้ครับ
top soul 1ใบ
โอเค
ผมขอได้ครับ Still Time We Say Goodbye ครับ ถ้าเกิดมีสมบัติเวทมนต์2ใบขึ้นไปหา2ถ้ามี4ใบขึ้นไปจั่ว 2ถ้ามี6ใบขึ้นไปฮิว2
โอเคฮะ ดีครับโอ้โหคุ้มเกิน
เป็น 9
ได้ฮะผมเลือก13มา
แล้วผมขอ Battle Phase เลย
Battle Phase ครับผม move ครับ
งั้นผมขอกดเคาน์เตอร์ครับ ของวินแฮร์รี่
ครับผม
จ่าย1 gauge
ครับ
จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ดู
ครับผม
top deck ฝ่ายตรงข้าม4ใบ
1 2 3 4
เอา 2ใบไปสมบัติเวทมนต์ได้
ครับ ไม่นะ
ขอเอา2ใบนี้ แล้วก็2ใบนี้เข้าสู่ใต้กอง
ครับผมสองใบนี้ได้ก่อน เออไม่นะเด็กผมแล้วเขาอะไรของผมไปเดี๋ยวมาดูกันครับ ไม่นะตัวเล่นของผมหมดเลย ครับผมผมขอใช้ผีดิบครับผมผมเลือก สองคนนี้ครับเป็นผีดิบ
เขาเป็นผีดิบแล้ว
ก็ได้ต่อครับผม ก๊อปพินิชครับผม1 gauge ครับ การอะไรมั่งครับกระดานฝั่งนู้นตอนนี้
การถูกทำลายครับ การกลับขึ้นมือและความสามารถไม่ถูกยกเลิก
โอเคครับกัน3อย่างได้ครับผมผมเลือกเลสฮะผมขอเลสคนนี้ก่อนครับ Triple Attack เลือกคนนี้ฮะ
คือ
โอเคครับเหลือแต่ item แล้ว
งั้นผมขอเอาเชเซอร์บีเทิลตีใส่ช่องกลางครับ 5,000
5,000 โซกา
ลุกด้วย double attack ครับ ตีใส่ช่องกลางเหมือนเดิม
ไม่โซกาไม่มีแล้ว
โอเค ผมทำอะไรไม่ได้ครับ งั้นผมขอจบ turn
สักครู่นะครับเมื่อจบการต่อสู้ผมขอใช้ skill ครับของซัมมอนเนอร์เป็น Counter Act ครับผม1ครั้งต่อ turn ครับทิ้งมือ2ใบครับผม call ครับผม2ใบฮะโดยจ่าย call cost call RO card นะฮะ
โอเคครับ
เหลือไหมนะ นี่ครับ RO card แล้วก็ RO card อีกใบครับไม่จำเป็นว่า ชื่อจะต้องไม่ซ้ำกันนะครับ ขอชื่อซ้ำได้ นี่ฮะ จุ๊บจุ๊บ แล้วก็อันนี้ oversize ครับ แล้วก็เทคของโฮเดมลินครับ ลงมาชาร์จ life จั่วครับ
โอเคครับ
เปิดสี่จั่ว แล้วก็ เวทครับผม เมืองมอร็อกเป็น RO ครับ คิว1จั่ว1ครับ แล้วก็อันนี้ครับผม ชาร์จ life จั่วครับ
จั่ว3
ใช่ครับ จั่วจั่วจั่วฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ ผมไม่ทำอะไรแล้วทำอะไรต่อไหมครับ
งั้น ผมไม่ทำอะไรครับผมขอจบ turn
ประกาศจบ turn แล้วสินะ
ใช่แล้ว
ถึงเวลาแล้ว ไปเลยครับ Biome Lab Dungeon ครับผม
Biolab Dungeon
ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือน Lost World นะฮะ มีความสามารถครับผม ใช้ได้เกมละ1ครั้งครับ แล้วก็ เราไม่ต้องจ่าย2 gauge อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง Biome Run กับ Lost นะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการแปะก็จะแตกต่างกันนะครับผม ก็คือต้องจบ turn คู่แข่ง แล้วก็เราเข้า Final Phase แล้ว1ครั้งครับผม ถึงจะใช้ได้
เข้าไปแล้ว
ใช่ครับผม แปะนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือน Lost World เอาออกครับ เอา deck ใหม่มาครับผม sleeve ต้องไม่เหมือนกับ deck หลักนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ30ใบ ปึ๊บ เข้า turn ครับ จั่วการ์ดครับ แล้วก็ ชาร์จ1 gauge ครับผม เอามือไปชาร์จได้ เอา อันนี้ละกัน ชาร์จครับ จั่วครับ แล้วก็ผมใช้ครับผม วาลคิรี่ครับ แลนกิชครับ 1เลือดครับ เหลือ15 แล้วก็เอา ชาร์จ2 gauge ก่อน โอเค เปิด gauge ทั้งหมด 1ใบขึ้นมือครับ ที่เหลือไปแปะ gauge คืนครับ เยอะฮะ gauge เยอะ
เยอะไปหมด
แล้วก็นี้ครับผม เข้า
สมบัติเวทมนต์แล้วก็
ครับผม
skill ของไมคานี่วีนะครับ
ครับ
สมบัติเวทมนต์เพิ่มฮาร์ turn charge draw
ผมมาใช้ต่อครับผม ซุงอี้ครับ 1 gauge ครับผม
โอเคครับ
จั่วการ์ด2ใบครับ แล้วก็ item ครับผม มีอยู่ฮะ จั่วอีก1ครับ และ heal 2ครับ เป็น17นี่เยอะครับ เข้า Treasure Zone ฮะ ให้ แล้วก็ ผมลง นี่ครับผม sniper ครับ เซซิลครับผม แล้วผมใช้เลยครับ Creator Female ครับผม ไล่ได้ถ้ามี Biolab ครับผม เปิด4ครับผม คุ้นๆไหมฮะ เทค
ผมมากเลย
หยิบ2ใบครับผม ที่เหลือเข้าสู่ช่อง gauge ครับ เทคแบบ คุ้นหูคุ้นตานะครับผม แล้วก็เลือก2ใบครับ แล้วก็2ใบไปที่ gauge ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้เข้าครับผม แล้วก็อันนี้เป็น Biolab กับ MVP card ครับผม ก็จะใช้ อันนี้ไม่ได้
โอเค
ใช่ครับผม ต้องเก็บของจาก main deck เก่าไว้เล่น
ไม่ใช่ RO การ์ด
ใช่ใช่ แล้วผมก็ลงครับผมไฮวิสาครับผมแคทเธอรีนฮะเพิ่งได้ครับผม1 gauge ครับ แล้วก็เอาหลุม1ใบครับผมเข้า soul ครับ ก็สักใบฮะเข้า soul ไปไปก็ได้ ปึ๊บแล้วก็การ์ดใบนี้ครับผมเมื่อลงมาครับผม เกจที่ระบุไว้ในค่าไล่ครับผมที่เป็น cast cost ครับจะลดลง1 gauge ครับผม
โอเคครับ
แล้วก็เมื่อเห็นไล่เวท1ครั้งต่อ turn ครับ เราจะได้จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็เมื่อเห็นคู่แข่งไล่เวทมนต์ครับผม หรือไล่อีเวนต์ก็จะเอาเข้าใต้ flag แทน
เข้าใต้ flag
ของคุณมาโซนพิเศษของผมเข้าใต้ flag นี่
โอเคครับ
ได้ครับ แล้วก็ เริ่มหมดมุกครับ ไม่เป็นไรครับ ผมลงนี่ครับผมไบสมิธครับผมฮาร์วาร์ดนะครับ item ของเราครับผมจะสามารถโจมตีได้นะผมแม้มี character อยู่ในช่องกลางนะครับ แล้วก็ใน turn เรานะครับ power และ critical ของการ์ดทุกใบบนสนามครับผมไม่ถูกลดโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง แล้วก็เมื่อ item ของเราโจมตีครับ คู่แข่งเลือกนำการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop คู่แข่งไปวางไว้ใต้ flag นั่นเองนะครับ
โอเคครับ
เทคเยอะมากฮะเดี๋ยวผมขอเช็คกลุ่มแป๊บนึงนะฮะฮึบ ครับโอเคครับเช็คเสร็จแล้วโอเคครับผมเก็บมือหนึ่งใบครับผมใช้ skill Act ครับผมหนึ่งครั้งต่อ turn ครับ ability name ครับ เก็บมือใต้กองหนึ่งใบครับ เลือกการ์ดหนึ่งใบห้ามคงอยู่บนสนามครับผม นี่แน่ผมขอเลือกครับ
ห้ามคงอยู่
ห้ามอยู่บนสนามเลยครับผม
โอกาสไม่ได้
ใช่ครับผม จะเป็นคีย์เหมือนท่า keyword ใหม่ ห้ามอยู่ไม่ให้อยู่เลยช่องนี้
โอเคครับ
battle ฮะ ทำอะไรไหมครับ
ผมขอ ยังไม่ทำอะไรครับ
ไม่ทำอะไร ได้ครับ ผมเลือก item ก่อนแล้วกันครับผม โจมตีครับ2ทีครับผม แล้วก็อันนี้เมื่อเห็น item โจมตีครับผม เลือกการ์ดหนึ่งใบครับ เข้าใต้ flag
เลือกการ์ดหนึ่งใบ
ใช่ครับ
ผมขอ เลือก ใบนี้ละกันเข้าใต้
ได้ครับ ได้เลย
ไอเทมโจมตีผมขอได้การ์ดใบนี้ครับ
ครับผม
War for Harry ครับ
ได้ครับ
จ่าย1 gauge
ครับผม
นำโจรมายาดาโก1ใบ กลับขึ้นมือและยกเลิกการโจมตีครับและถ้าเกิดมีสมบัติ6ใบขึ้นไปจบ turn นี้ความเสียหายลดลง3หน่วย
โอ้ลดลง 3
ก็ เวทมนต์เข้าใต้ flag
ไม่นะ ลดลง3เลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ
โอเคครับผม แล้วก็ เขาไม่มีช่องกลาง ผมก็เลยไม่ได้โชว์ skill ของซัมมอนเนอร์ครับผม จะได้บวก power 5,000 ครับผม เขาเป็น type แมว และได้ penetrate แปะไว้ก่อน
โอเคครับ
reduce เท่าไหร่นะครับ
reduce 3ครับ
reduce 3โจมตีต่อครับ ลิงก์เลยครับผม ไปครับ
ลิง
ใช่ครับผม ทำอะไรไหมครับ
ผมขอไล่ไปนี้เลยครับกำแพงเซฟิรอส
โอเคครับ
ขอดูหน่อย6ใบ
ใช่ครับ
หนึ่งใบขึ้นมือ
ครับ
หนึ่งใบไป gauge
ครับผม ขอใบที่ไล่เข้าใต้
ผมขอ
flag ก่อนครับ
โอเค
โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ยังตีอยู่ครับผม
งั้นผมขอ ไล่ใบนี้ครับเคาน์เตอร์ โจรมายาผู้ปรารถนาโชคลาภสตาร์เมาส์ครับ
เออทำอะไรได้
ไล่ในการโจมตีของ turn คู่แข่ง call การ์ดนี้ลงสนามและย้ายการโจมตีมาที่ใบนี้
เออทุกคนวิ่งไปตีคนนี้หมดเลย
ใช่แล้วครับ
โอเคครับ
ทำอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
อันนี้ก็ถูกทำลาย
ครับผม
แล้วก็ skill การ์ดใบนี้เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายแล้วก็มีสมบัติเวทมนต์2ใบขึ้นไปนำการ์ด1ใบกลับขึ้นมือนำใบนี้กลับขึ้นมือครับ
ครับ ครับ ใบนี้ของผม เราคนนี้มี double attack ครับผม ของคนนี้ฮะ นี่ฮะ
โอเคครับ
ลุกขึ้นมาครับ ไปครับ ลิงก์ตีต่อครับผม มี double attack 5 คีย์ครับ
5 คีเข้าครับ
ครับผม
reduce 3ก็คือเข้า2เหลือ7
ผมหมดมุกแล้ว เพราะว่า final phase ของผมใช้ไม่ได้ ผ่าน turn เลยครับ
โอเคผม stand and draw ผม charge and draw
ครับผม
พอครับ
ครับ
แฟนโทมาเรียลุกแมนเหมือนเดิม
ได้ครับ
ชาร์จ2
ครับผม
จั่ว2ใบ
ได้ครับ มีซีนาที่เขาเก็บไป
แล้วผมขอร่ายเรือบามูลิสครับเหมือนเดิมขอ
ฮะ
top 4ใบ
ไม่นะ
ใบนี้
สี่ใบ
ใต้แฟลก
สี่ใบของผม ไปแล้ว Impact ครับผม บินไปแล้ว
แล้วก็ skill ของมอนซันนี่วีนัสครับชาร์จจัว
ได้เลยครับ
แล้วก็ เดี๋ยวขอเช็คหลุมหน่อยครับ
ได้ครับ
โอเคผมขอ ได้ใบนี้ครับ
ครับ
โฮลี่เมจิก
โอรีเมจิก
เก็บเวทมนต์ชื่อต่างครับ1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบ แล้วก็6ใบครับเก็บแค่6ใบพอ
ครับ ได้ครับ
โอ้ครับ จะได้ ชาร์จ2
ครับผม
ยู2เป็น 9และจด2ใบ
ได้ โอ้ รีไซเคิลเวท
อันนี้ก็ ตัดไปเหมือนเดิม
ครับผม ไล่ได้ครั้งเดียวฮะ เอาเข้าใต้ flag
แล้วผมขอ ลาไปนี้ครับ
ครับ
nice one
เฮ้ยไหนวะ
จบการ์ด 2ใบ
ครับผม
แล้วก็ไอแฟก
โอ้ตาย flag รัวๆเลยฮะ
ผมขอ คอวินแฮร์รี่ครับจ่าย 1 gauge top soul 1ใบ
ครับผม ได้เลย
ผมขอ คอครับ
ครับ
โจรมายาใต้ผืนฟ้ามอนอาควิน
ครับผม
โอเคมีเทคเมื่อลงครับแต่ผมไม่ใช้แล้วกัน
ได้ครับ
ขอ Battle Phase เลยครับ
Battle Phase โอ้โห มีนิดนึงฮะ ได้ครับBattle Phase ผมไม่มีอะไรเลยครับ
งั้นผมขอกดเคาน์เตอร์ของวินแฮร์รี่ครับ
ครับ
จ่าย1 gauge
ครับ
จั่วการ์ด1ใบ
ครับ
ผมขอดู top กอง4ใบหน่อยครับ
2 3 4 ได้ครับ
เอา2ใบ ชึบสองใบ
ครับ
เข้าสมบัติเวทมนต์แล้วก็ใต้กอง
เอาอันนี้ใต้กองก่อน ปึ๊บอันนี้2ใบครับอ๋อวานิตี้ของผมร่างใหม่ไปซะแล้ว
ทำอะไรต่อไหมครับ
ทำครับผมเดี๋ยวผมไม่รอดครับใช้ครับเอาโคคิโอครับผม จ่าย1 gauge ครับ ผมเลือก การ์ด2ใบครับเลสฮะอันนี้เป็น
โอเคครับ
แล้วก็เห็นไล่เวทครับผม เห็นไล่อีเวนต์ครับผมจั่วการ์ด1ใบ turn ละ1ครั้ง
โอเคครับ
โอเคครับอันนี้ก็เทเชอร์
เข้าสมบัติเวทมนต์
ครับผม
งั้นผมขอ กดเทคใบนี้ครับ
ทำอะไรได้ครับ
เอาการ์ดนี้กลับขึ้นมือ
ครับผม
แล้วก็คอการ์ดจอมโจรมายาดาโกที่มีไซส์2ขึ้นไปไม่เกิน1ใบได้
ได้ครับ
โดยจ่ายค่า call cost
ครับ
ของวินแฮร์รี่ครับ
ครับผม
1 gauge
ครับ
โอไซ โซหนึ่ง
ได้เลยครับ
แล้วผมขอกดเทควินแฮร์รี่อีกรอบหนึ่งครับ
ฮะกดได้อีกครั้งหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมกัน
จ่าย1 gauge ตัวหนึ่ง
ทำไมกันทำไมเขากดได้อีกรอบ
เพราะมันคนละตัวครับ
อ๋อคนละตัวกันโอเคครับ
ขอ top 4ใบหน่อย
ได้ครับ
เอา2ใบนี้แล้วกัน
สองใบนี้
และ2ใบนี้เข้าใต้กอง
ไม่นะจะหมดกองแล้วเอาอะไรของผมไป โอ้ my god ใบจั่ว เพื่อ
ช่องกลาง defense เท่าไหร่ครับ
ช่องกลาง defense 10,000 ครับ
พอ 10,000 ยังตีไม่เข้า แต่ผมขอตีไปก่อน
ได้ครับ
ตีครับ แล้วด้วย skill ของเชโซบีเทลครับ ถ้าเกิดมีสมบัติเวทมนต์6ใบขึ้นไป ผมสามารถตีใส่ผู้เล่น แม้จะมี monster ช่องกลางได้
ตีเท่าไหร่กันผม defense 8,000 นะ
ตีแค่ 6,000 ตีไม่เข้า
โอเค
อันนี้ double attack
ครับ
พอตีครับ double attack ก็ยังไม่เข้าอยู่ดี
โอเคครับ
แล้วผมขอ กดเคาน์เตอร์ครับ
ครับ
counter call ครับ โจรมายาผู้มีหลายหน้า 20 Funny
โอเคครับ
ค่า cost คือเอาจอมโจรมายาดาโกบนสนามเข้า soul การ์ดใบนี้ครับ
ครับ
และจ่าย2 gauge
ครับ
และ skill ของ 20 Funny ครับ ถ้าเกิดมีสมบัติ เวทมนต์4ใบขึ้นไป บวก2 cri ถ้ามี6ใบขึ้นไป Defense และ Power บวก10,000ถ้ามี8ใบขึ้นไป ตีได้4ที
สี่ที บวก2คีด้วย
ใช่ครับ อันนี้ตีใส่ผู้เล่นเลย พลัง 18,000 4 cri ครับ
ไล่ครับผม Angry Student p a r i e l ครับผมไล่ได้ใน turn คู่แข่งเคาน์เตอร์ครับยกเลิกการโจมตีถ้าเราสวมใส่ item card อยู่ครับจั่วการ์ด1ใบครับผม แล้วก็เราสามารถจ่าย1 gauge ครับ และทิ้งมือ1ใบครับผม ผมทิ้ง อันนี้ฮะ แล้วก็เราเอาการ์ดใบนี้ครับผม แล้วก็ผมเลือกใช้ครับผมเมื่อคู่แข่งตีครั้งที่3หรือมากกว่าครับผมจบ phase นี้ทันที
ตี3ครั้งแล้ว
ใช่ครับ
ผมขอ final phase เลย
อันนี้ไปนู่นก่อน
โอเค
ครับ
ผมขอไล่ครับ Lullaby of Steam Sky ครับ
ฮะทำอะไรได้
รายได้เมื่อใน turn นี้มีการโจมตี2ครั้ง และบนสนามมีจอมโจรมายาดาโกอยู่ครับ
โอเคครับ
Cast cost ทำลายสมบัติเวทมนต์ครับ ผมขอทำลายหมดเลยครับ
ทำลายหมดเลย
ใช่ครับทำลายหมดเลย หมดนี่เลย
กี่ใบกันนะ
แล้วก็2 gauge ก่อน
โอเคครับ
แล้วสร้างความเสียหาย 1 หน่วยตามจำนวนสมบัติเวทมนต์ที่ถูกทำลายโดย cast cost ของการ์ดใบนี้
ได้ครับ
นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
ฮะ22
ยิง 22 damage
ผมมีอยู่17เลือดผมจะทำไงดีไม่พออันนี้คือเอาลงหลุมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ยิงแล้วทิ้งอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ ยิง 22 ครับ
โอ้ 22อ่ะ ไม่พอครับผมมีเคาน์เตอร์ฮิวได้ใบเดียวครับผมฮิว4ไม่พอครับ โหดจริงๆครับผมแฟนทอมทีฟนะครับผม มีคนนู้นด้วยแต่ตีได้ครั้งเดียว
ใช่แล้ว โดนตัดเฟสซะก่อน
ใช่เลยครับก็สำหรับ deck Ragnarok ครับผมก็เป็น deck ที่มีของเสริมใหม่ครับผมเป็นชุด booster แล้วก็มี Biome Lab Dungeon นั่นเองนะครับผมขอหยิบมาก่อนนี่ก็คือเหมือนเป็น Lost World เป็น Extra Deck แล้วก็มี Summoner ครับผมที่เป็น item อันใหม่ครับผมที่ใช้เป็น buddy ได้บอกเลยว่าเก่งนะครับผมเพราะว่า เขาจะแจกให้แมวครับผมทุกใบได้บวก power 5,000 และ penetrate และแมวมาจากไหนมาจากการทิ้งมือครับผมแล้วก็กระโดดออกมา2ตัวครับแล้วก็ใน turn นี้จะได้คุณลักษณะแมวเพิ่มด้วย ประมาณนี้ครับผม
ส่วนฝั่งโจรมายาดาโกนะครับ เน้นในการทำสมบัติเวทมนต์ ถ้ามีเยอะฝั่งนี้ก็จะเล่นได้รุนแรงมากขึ้น แล้วปิดฉากด้วยท่าไม้ตายนะครับ อย่างเมื่อกี้ยิงไป 22
โอ้
แต่ถ้าเกิดมีเยอะมากกว่านี้ก็ยิงได้เยอะเพิ่มขึ้น
ผมก็ไล่เวทไม่เยอะนะเอ้ย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์แฮม
ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ